สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมา ต่อหัว MC4 นะฮะหรือข้อต่อโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ อันดับแรกแล้วก็ มารู้จักกันก่อนนะครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะฮะ นี่คือตัวเมียนะฮะ ตัวเมียนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวผู้นะครับ ลักษณะก็จะเป็น เดือยนะครับเอาไว้สวมนี่ กรึบอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนแกนในนะครับ มันจะมีอยู่2อย่าง มีเล็กกับใหญ่ อันนี้เล็กนะครับเล็ก อันนี้อันใหญ่ อันเล็กตัวนี้นะฮะไว้คู่กับตัวเมีย นะครับ ส่วนอันนี้ตัวใหญ่คู่กับตัวผู้ นะครับ เป็นข้อต่อสองทางนะฮะซึ่งออกมาจากแผง ถ้าออกมาจากแผงนะมันจะเป็นตัวผู้ ออกมาจากแผงนี่คือตัวผู้นะฮะถ้าเป็นลักษณะนี้คือตัวผู้ อย่างนี้ถ้าปลายฝั่งนี้เป็นตัวผู้แล้วนะครับ ถ้าจะต่อให้มันยาวขึ้น ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นตัวเมียนะครับ นี่ เป็นตัวเมียนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ นี่ อันดับแรกก็หมุนออกมาก่อนนะครับ ก็ร้อยไปก่อน โอ้ตื่นไหนละ ร้อยไปก่อนนะครับ นี่ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร เวลาเราเข้าหัวอย่างนี้ปุ๊บนะครับจะกันแมลงกันมด ไม่ให้เข้าไปทำรังในนี้นะฮะนี่ในนี้ ไม่ให้เข้าไปนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกปอกสายไฟก่อน เอามาไหนดี นี่เลย นะครับ นี่ นะครับ นี่ มันต้องมีครีมตัวนี้นะฮะอเนกประสงค์มากนะครับ ครีมย้ำหางปลาตัดสายไฟปอกสายไฟได้หมดนะฮะตัวนี้นะฮะอเนกประสงค์มากนะครับ ผมสั่งทางออนไลน์มาไม่ถึง100นะครับ นี่นะครับ ตัวเมียใช้หัวใช้แกนเล็กนะฮะนี่แกน เล็กนะครับนี่ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็คือ ย้ำหางปลานะครับ ครีมย้ำหางปลาอันนี้ก็ บีบเข้าไปหน่อยนะนี่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ใส่อย่างนี้นี่นะครับ บีบไปแรงๆนะครับ กดแน่นๆนะครับ บีบแรงๆนะครับ นี่แน่นปึ๊กเลยนะครับ นี่ต้องแรงๆอย่างนี้นะฮะ นี่เสร็จแล้วก็เอาตัวเมียมานะครับ อย่าลืมนะครับ แกนเล็กใช้กับตัวเมียนะครับ แต่ถ้าท่านลืมก็ ต้องตัดทิ้งแล้วทำใหม่นะครับ นี่ต่อเข้าไป แล้วกดนะฮะ กดมันจะมีเสียงนะฮะ เดี๋ยวจะกดให้ดู ฟังเสียงนะฮะ นี่นะฮะ ดึงไม่ออกนะฮะ อย่างเงี้ย ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ นี่กันแมลงนะครับ แล้วก็หมุน เนี่ยแค่นี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมฮะ แค่นี้นะครับ เวลาต่อสายบวกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปแค่นี้นะ นี่ก็เสร็จแล้วฮะเนี่ย นะครับ ง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับ ทำง่ายๆนะครับ นี่ เดี๋ยวสายลบนะครับ
ขอบคุณน้องๆที่ติดตามค่ะ
สายลบ นี่สายลบก็จะเหมือนกันนะฮะนี่ เวลาต่อสายลบนะครับอยากได้ยาวๆนะฮะนี่
ข้าวเหนียวทำ ง่ายๆเร่งด่วนระเบิด
สวมกึ๊บเลย
จ้า
อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าท่าน ลองไปทำละลองไปทำดูนะฮะง่ายๆ นะครับนี่ วิธีต่อ เข้าหัว MC4 นะครับ connector นะฮะ หรือสายโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อน
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
ๆนี่นะฮะถ้าซื้อเขาแพงนะครับ ถ้าซื้อเขาแล้วมาทำเองนะครับง่าย นี่นะครับถูก คู่นี้10คู่นะฮะเนี่ยราคาไม่ถึง100 บาทนะฮะ
คุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
เนี่ย 10คู่นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ไม่ถึง100เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้ใช้ได้ยาวนะครับเพื่อน นี่ ใช้งาน ค่อนข้างได้ยาวเลย นะครับซื้อครั้งเดียว นี่นะครับ นี่นะครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ
ง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเงิน อย่างนี้ต้นทุน นะครับ ไม่ถึง50 บาทนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆติดตามค่ะ
จะไปซื้อเขา ชุดหนึ่งก็ เส้นหนึ่งก็
แอนแอน
เกือบ100ครับ ชุดหนึ่งก็เกือบ200นะครับ แดงกับดำนะครับเพื่อน ซื้อมาทำเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ